สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มา พาชมนะคะเจ้า Fortuner GR นะคะคันนี้นะคะสีขาวมุกนะคะ วันนี้จะส่งมอบให้ลูกค้าได้เลย วันนี้มีโอกาสได้ลองขับแล้วแหละ เดี๋ยวมาเล่าประสบการณ์คร่าวๆดีกว่าว่ามันแตกต่างจากตัว 2.8 ไหม ส่วนตัวต่างนะคะ <laughs> โอเค ด้านหน้านะคะก็จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้านะคะ เขี้ยวไฟตัดหมอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนใหม่หมดเลย ด้านหน้าตัวนี้เป็นโลโก้แก้วนะคะ อันนี้จะใช้สำหรับการเป็นเรดาร์นะคะสำหรับ Dynamic Cruise Control หรือเตือนการชนด้านหน้านะคะ นี่ สวยมากๆเลยนะคะ ไฟหน้าก็เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะยังเป็นไฟวิ่งเหมือนเดิม นี่ค่ะ ก็จะเป็นไฟวิ่งเหมือนเดิม ด้านหน้าจะมีกล้องนะคะ นี่ กล้องรอบคันจะมีด้านหน้าแล้วก็ข้างกระจกนะคะ นี่สัญลักษณ์ GR สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พาชมด้านข้างนะคะ สวยมากนี่ให้ดูเต็มๆก่อนนะคะ คันนี้นะคะส่งเย็นนี้เลยนะคะล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นตัวขอบ 18 นะคะ ขอบ 20 ขออภัยนะคะ ขอบ 20 นะคะลายเดิมนะคะ แต่ว่ามีการรมดำนะคะ ขึ้นมานะคะโอเคพอรมดำมาแล้วเนี่ยนี่ถัดมาจะมีในส่วนของเจ้าคาลิเปอร์เบรกสีแดงนะคะ แล้วก็ช่วงล่างใหม่นะจ๊ะ ส่วนตัวหอมว่าโอเคขึ้นนะ ช่วงล่างใหม่ นะคะส่วนตัวหอมขับมาแล้วรู้สึกว่าโอเคขึ้นเลย นิ่งขึ้นเยอะเลยนะคะ ตัวกระจกมองข้างก็พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ กุญแจ ระบบกุญแจเป็น smart key เหมือนเดิมนะคะถังน้ำมันก็เท่าเดิมเลยนะคะ80 ลิตรนะคะ เติมน้ำมันดีเซล B10 B20 ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นสีขาวนะคะ เป็น พูดง่ายคือตรงนี้เปลี่ยนมาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่ด้านหลัง ให้อารมณ์คลีนแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของเจ้าเซ็นเซอร์รอบคันมาเรียบร้อยนะคะ กล้องมองรอบคันนะ ที่ต่างจากเจ้า Fortuner ตัวธรรมดา ตรงเนี้ยปกติเขาจะเป็นสีดำนะคะคำว่า Fortuner เนี่ย แต่พอเป็น GR เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็โลโก้เป็นโลโก้แก้วนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ GR Sport นะคะ ตรงนี้เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่นะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ ไม่ก้มให้ดูแล้วกัน วันนี้ใส่กระโปรงนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เปิดปิดไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ก็สามารถเปิดปิดได้นะอันนี้ เดี๋ยวลองเปิดสิ ส่วนอุปกรณ์ชุดยางก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ไม่แกะนะคะ แล้วก็เบาะนะคะเป็นแบบแขวน เหมือนเดิมนะคะ ภายในยังไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนไปนะคะ นี่ นะคะ ขออนุญาตนะคะ พาชมภายในนะ แล้วก็ตัวนี้มี Blind Spot Monitor มาให้ไม่รู้เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ เป็น Blind Spot Monitor นะคะ BSM นะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ เวลารถมาอยู่ตรงตูดเราตรงมุมอับสายตาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีไฟขึ้นมานะคะ ที่ไม่เป็นเสียงก็เพราะว่าถ้าเป็นเสียงดังเนี่ยมันจะน่ารำคาญเนาะ กระจก พับปรับไฟฟ้านะคะ ออโต้ทั้ง4บานนะคะ เจ้าตัวเนี้ยมีการปรับเปลี่ยนเบาะหนังนะคะ ภายในให้เป็น นี่ หนังกลับนะคะ เป็น Alcantara หนังกลับนะคะ ก็เบาะไฟฟ้านะคะ นี่แปดทิศทาง ขึ้นลงจึกเข้าออกนะคะ ได้หมดเลยนะคะ หัวเบาะจะมีสัญลักษณ์ GR นะคะ นี่กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะ พวกนี้เหมือนเดิมนะคะ เครื่องเสียงเป็น JBL นะคะ 11 ลำโพงนะคะ 9 ตำแหน่ง แอร์เป็นแอร์แยกโซน อิสระซ้ายขวานะคะ จอรองรับ Android Auto Apple CarPlay ได้ แต่จอไม่สามารถดูหนังฟังเพลงได้นะคะ ต้องเอาไปปลดล็อกเอานะคะ นี่ตัวนี้ก็จะมีการดีไซน์ นี่ ก็คือเปลี่ยนใหม่นะคะ นี่ ในส่วนของพวงมาลัยก็มีการเปลี่ยนใหม่นะคะ Cruise Control มีมาให้นะคะ มี Paddle Shift เรียบร้อยนะคะ นี่ ที่ชาร์จไร้สายอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ นี่แป้นคันเร่งเปลี่ยนมาใหม่นะคะ สวยงามมากๆ วันนี้มีโอกาสได้ขับมานะคะ สัมผัสได้เลยว่าเขานิ่งขึ้นจริง ๆนะคะ เขานิ่งขึ้นจริง ๆ มากนะคะ ถ้าเป็นเจ้าตัว Legender เก่าอะค่ะ เขาจะไม่ได้นิ่งขนาดนี้นะคะ ก็แต่ว่าในส่วนของคันเร่งเนี่ยหอมแอบสัมผัสว่ามันมีความตื้นขึ้นนะคะ มีความตอบสนองเร็วขึ้น ไม่มั่นใจว่าเขามีการแอบปรับแรงบิดมาหรือเปล่านะ อันเนี้ยไม่ได้มีการประกาศออกมา แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยขับแล้วรู้สึกว่า มีความกระฉับกระเฉงขึ้นนะคะ มีความแบบ ดึงขึ้นแต่ไม่กระชากอะเป็นมีความแบบ smooth ขึ้นอะบอกไม่ถูกอะแต่ต้องลองสัมผัสดู ใครที่เคยลองขับแล้วลองเม้นดูได้นะคะ ด้านหลังก็นี่ USB เป็น USB-C นะคะ USB Type C นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องปลั๊กไฟเหมือนเดิม ตัวเนี้ยเขาก็จะได้เป็นพรม ถ้า Legender เขาก็จะได้เป็นพรมแบบ Legender ธรรมดา ตัวนี้ก็คือเป็นพรมพื้นแบบ GR เลยนะคะ นี่เบาะหนังกลับแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ จริงๆคือตัวเนี้ยก็รอนะคะ <laughs> สั่งรอ แต่ว่าคุ้มนะที่รอเพราะว่า ขับดีจริงนะคะ ชอบมากๆนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อน้องหอม เบอร์นี้ ข้างล่างนี้ได้เลย หรือว่าจะติดต่อผ่านเพจก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องหอมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เม้นกันอย่างสุภาพนะจ๊ะ คลิปนี้ทำเพื่ออยากให้เห็นจริงๆว่ารถคันนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ อยากให้เห็นอยากให้ไม่ต้องเสียเวลาขึ้นบนโชว์รูมบางทีเราแค่อยากดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปเสี่ยงโควิดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ